กิ๊ก มยุริญ สึกแล้ว หลังปลงผมบวชชีที่พม่า ปฏิบัติธรรมนาน 227 วัน เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มธรรมอิ่มใจจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวสายธรรมะ กิ๊ก มยุริญ ผ่องผุดพันธ์ หลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจเบรกงานในวงการบันเทิง เพื่อปลงผมบวชชี และปฏิบัติธรรมที่ประเทศพม่าล่าสุด นักแสดงสาวได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติธรรมนานกว่า 227 วัน และขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดจนขอน้อมนำบุญในการบวชมาฝากทุกคน เพื่ออนุโมทนาบุญร่วมกันด้วย โดยกิ๊กได้โพสต์ภาพบรรยากาศในระหว่างปฏิบัติธรรมลง IG ส่วนตัว พร้อมทั้งเขียนข้อความว่ากราบขอบพระคุณสยาดอ ทันมิกาลังการาภิวังสะ อัคคมหาคันธวาจกบันทิตาเป็นอย่างสูง ที่เมตตาบวชให้ข้าพเจ้า และอยู่สอนวิปัสสนากรรมฐานตลอดระยะเวลาการปฏิบัติที่ประเทศพม่ากราบขอบพระคุณสยาเล หรือแม่ชี ชวนยานี และคณะแม่ชีที่เมตตาดูแลและทำอาหารให้รับประทานทุกวัน รวมถึงต้องขอบพระคุณทีมอาสาสมัครชาวพม่าทุกคนที่ช่วยดูแลทำความสะอาด ทำให้สถานที่มีความสัปปายะสำหรับการปฏิบัติเป็นอย่างมาก กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ และญาติญาติพี่น้องทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนให้ข้าพเจ้าเดินทางธรรมตลอดมา กราบขอบพระคุณเจ้าภาพหลายๆท่าน ที่ได้เมตตามอบปัจจัยและสิ่งของ เพื่อสนับสนุนการบวชและปฏิบัติที่ประเทศพม่าในครั้งนี้ รวมถึงต้องขอกราบขอบพระคุณพี่จ๋าและทีมงานละครทุกๆเรื่อง ทีมละครเป็นต่อที่ช่วยจัดสรรคิว จนทำให้สามารถลาไปปฏิบัติธรรมยาวในครั้งนี้ได้ และท้ายที่สุดนี้ กิ๊กขอน้อมนำบุญในการบวชและการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งที่ประเทศไทยและที่ประเทศพม่า ตลอดระยะเวลา 227 วัน มาฝากเพื่อนๆ ให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญนับพันข้อความ รวมไปถึงคนในวงการบันเทิง เช่น พิมพิมมาดา หมอก้องสรวิทย์ อ้นสราวุธ มัดหมี่พิมดาว น็อตวรฤทธิ์ ฝ้ายณัฐพัฒน์ ปูเป้รามาวดี และปานธนพรที่มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ